คนรักสวยรักงามต้องมีและสิ่งประดิษฐ์โคลนถูตัวที่คนดังแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นสีแทนหรือสีดำธรรมชาติเมื่อถูก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว ทาได้ทั้งตัวตรงที่ถูดำ ถูผิวที่ตายแล้วฝ้ากระเมลานินใน 1 วินาที ขจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวและทำความสะอาดรูขุมขน ฟอกสีฟันถาวรผิวคล้ำ 50 ปีก็ทาได้เนียนใส ทำให้คุณอ่อนกว่าวัยถึง 20 ปีในชั่วข้ามคืน ปลอดภัยและไม่ระคายเคืองแค่ทิ้งเจลอาบน้ำและโฟมล้างหน้าที่บ้านก็ทิ้งได้แล้ว ตอนนี้มีโปรโมชั่นไม่มีผลคืนเงินได้ห้ามพลาด
Your glory's breaking through the night. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. You wake within me, wake.